เคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก เคลือบสี เคลือบ soft wax hard wax คืออะไร เรามาหาคำตอบจากคันนี้ครับ สวัสดีครับ ช่างอูนะครับผม วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้นะครับกับการเคลือบแก้วเซรามิกนะครับว่า แต่ละการเคลือบนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วเซรามิก เคลือบสี เคลือบ soft wax hard wax ต่างๆนะครับ วันนี้เรามาขอไขข้อกระจ่างต่างๆนะครับเพราะเราก็เตรียมอุปกรณ์มาให้เพื่อนๆได้ มารู้จักกันวันนี้เลยนะครับผม คันนี้ก็เป็นเบนซ์นะครับคันนี้นะครับ เป็นเบนซ์ของลูกค้านะครับ จองมาจากพระรามห้านะครับผม เป็น ซี สองห้าศูนย์นะครับคันนี้นะครับคันนี้อายุก็ หลายปีพอสมควรนะครับสิบกว่าปีแล้วมั้งประมาณนี้นะครับก็ก็จำไม่ค่อยได้นะครับผม เอาละครับผม เราก็ มารู้ว่าการปกป้องรถอ่ะมันมีหลายวิธีนะครับ การเคลือบแก้วเซรามิกแน่นอนอยู่แล้วว่าการเคลือบแก้วเซรามิกอยู่ได้นานหลายปีนะครับ การเคลือบสีเราล้างครั้งหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งล้างรถไปก็เคลือบก็อยู่ไม่นานนะครับ ล้างแล้วก็ไปกับน้ำนะครับผม การดูแลแบบ soft wax ก็คือการเคลือบสีนะครับ การเคลือบ hard wax หรือ hard coat พวกต่างๆนี่การเคลือบแข็งคือการเคลือบแก้วเซรามิกนะครับก่อนอื่นนะครับผมเรามาเรียนรู้กับการเคลือบ soft wax หรือการเคลือบสีกันครับ การเคลือบสีก็มีหลากหลายนะครับ มาดูเลยนะครับผม นี่ครับผมก็จะมีแบบ เป็นแบบฉีดเป็นน้ำบ้างนะครับ เป็นแบบขี้ผึ้งด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบครีมนะครับ มีหลากหลายในการดูแลนะครับ ว่าเราจะดูแลแบบไหน แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเคลือบ soft wax อยู่ไม่ได้นานเงาแป๊บๆล้างรถก็หายแล้วนะครับผม แล้วการเคลือบขี้ผึ้งก็ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราเอาขี้ผึ้งมาจากกระป๋องแล้วก็การเคลือบอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มบางๆนะครับ ที่ไปเคลือบตัวสีรถนะครับ อย่างเห็นในการรีวิวเอาไปเช็คเช็คเช็คอย่างนั้นอ่ะเป็นเป็นแค่ฟิล์มบางๆนะครับ ที่การโฆษณานะครับ จะไม่ได้ปกป้องนะครับตรงนั้นนะครับผม ตัวส่วนส่วนแบบนี้ก็จะเป็นการดูแลแบบ แบบน้ำนะครับ เป็นฉีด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 อย่างนี้ แล้วก็ผ้าเช็ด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 อย่างนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อยู่อยู่ได้ไม่นานนะครับ อย่างนี้ อันนี้แบบนี้ดูแลแบบนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ การดูแลการ soft wax ก็มีหลากอยู่ไม่นานครับ ล้างแล้วก็หายไปเงาแป๊กๆเหมือนกันนะครับผมก็มีหลากหลายตัวนะครับผมการดูแลแบบ อ่า soft wax นะครับผม ก็จะมีแบบครีมครับผมแบบครีมก็เหมือนกันครับผมแบบครีมก็นี่เหมือนกันแล้วก็ บีบครีมนี้ฮะมาอย่างนี้นี่อย่างนี้แล้วก็ ก็ทาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนเคลือบอย่างนี้นะครับ ก็เห็นนี่นะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ ต่างๆนานานี่ก็คือการ เคลือบแบบ soft wax หรือการเคลือบสีนะครับ แต่ถามว่าอยู่ได้นานไหมอยู่ได้ไม่นานนะครับผม สู้การเคลือบเซรามิกไม่ได้เลยนะครับ ก็อยู่แป๊บเดียวครับ ทีนี้เราก็มาดูการเคลือบเซรามิกว่าเป็นอย่างไรนะครับผม การเคลือบเซรามิกแน่นอนอยู่แล้วครับ เราไม่ได้ลงแบบนั้นนะครับ ก่อนเราจะเคลือบทุกๆ ครั้งนะครับ เราก็มีการเตรียมพื้นฟูปรับสภาพพื้นผิวนะครับ คือการขัดสีขัดผิวส้มขัดรอยขนแมวต่างๆนะครับ ให้เป็นกระจกให้เป็นโชคานะครับ ก่อนเราจะลงน้ำยานะครับผม น้ำยาก็ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดู ว่าแก้วเซรามิกแท้เป็นอย่างไรนะครับผมเขาจะเวลาตอนตอนที่เขายังไม่ตกผลึกเขาก็จะเป็นน้ำเป็นคล้ายๆน้ำเชื่อมนะครับผมเดี๋ยวให้ดูน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูการตกผลึกอีกทีหนึ่งนะครับผม การตกผลึกของเซรามิกก็จะเห็นว่าตอนเขาตกผลึกเนี้ยไอ้แก้วนี้ก็จะเป็นแบบ ใสๆนะครับผม เป็นใสๆนี่เลยนะแข็งๆนะครับผม แข็งๆใสๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลย ตัวนี้ก็จะไปเคลือบถามว่าแตกไหมไม่แตกนะครับเป็นการยืดหยุ่นของเซรามิกเวลาเขาเคลือบบนบนพื้นผิวเนี่ยเขาจะมียืดหยุ่น อ่าบางๆนะครับ เป็นไมครอนนะครับ จะเกาะนานมากหลายหลายปีเลยนะครับผม เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาดู น้ำของเซรามิกนะครับว่า เซรามิกนั้น ตอนที่ตกไม่ตกผลึกนะครับ ตอนที่เรากำลัง coat อยู่กับบนพื้นผิวของตัวสีรถเนี่ยก็จะเป็นน้ำนะครับผม นี่แล้วขอหยดตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น มีทั้ง เอ บี นะครับส่วนผสมนะครับ ก่อนการเราจะ coating นะครับดูสูตรเคมีนะครับผม แล้วก็เวลาเนี้ยก็จะเป็นระบบแบบที่เรา ทานะครับ เป็นฟองน้ำทาอย่างนี้นะครับ ใช้ระบบทานะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะการทำงานต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับ ใช้เวลาอยู่ นานพอสมควรนะครับ อย่างทั้งศูนย์คิริคาของเราเนี่ย ถ้าเป็น one shot เก้า H เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ส่วนเป็นแพ็กเกจ อ่า one shot สิบ H นะครับ ใช้เวลาอยู่ สอง วัน คันนี้เป็น ซี สองห้าศูนย์ คันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ สิบ H นะ ใช้เวลา สอง วันนะครับ คันนี้นะครับผม อันนี้ค่อนข้างจะเก่านะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับผม แน่นอนอยู่แล้วการเคลือบแก้วเซรามิก แท้เราขอย้ำว่าต้องเป็นแท้เท่านั้นนะครับ แท้ ถ้าไม่แท้เนี่ยท่านก็ต้องไปเติมไปอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยที่เราเห็นกัน ที่ไปทำเซรามิกนะครับทำไมต้องไปทำแบบสามเดือนไปทำทีหนึ่งหกเดือนไปทำทีหนึ่งถามว่าแท้หรือเปล่าครับอันนั้นอ่ะอันนี้ก็ เพื่อนๆที่จะเคลือบก็หาคำตอบเองแล้วกันครับของเราจะ ปกป้องได้นานนะครับหลายคนถามมาว่า one shot อยู่ได้นานไหม สามปีห้าปียิ่งเรามีการดูแลที่ดีนะครับผม ยิ่งนานเลยครับผมแต่ว่าแต่ท่านที่อยากจะได้ความหนา ความหนาแบบหมายถึงว่า เหมือนอารมณ์เหมือน Kevlar นะครับเวลาเราทำเนี่ยเราก็ทำซ้ำๆๆไปจะได้เพิ่มความหนาความมีมิติแน่นอนอยู่แล้วครับทางศูนย์คลินิกของเราก็จะมีแพ็กเกจนะครับเป็นแพ็กเกจเหมาจ่ายนะครับดังนั้นจะเป็นการ recoat นะครับการ recoat เคยอธิบายไปหลายครั้งแล้วครับการ recoat เหมือนกันเพิ่มเหมือนการทำใหม่นะครับเพิ่ม layer เพิ่มการปกป้องนะครับให้ตัวพื้นสีเนี่ยมีความหนานะครับมีความหนา เพิ่มความเงางามเพิ่มความปกป้อง แต่ การวันเคลือบ one shot ก็ ธรรมดาธรรมดาก็ปกป้องได้สามปีห้าปีก็สบายอยู่แล้วแต่สำหรับท่านที่แบบอยากเพิ่มปริมาณความหนาของเซรามิกก็ยินดีครับยินดีทำให้ลูกค้าเป็นการ recoat เลยครับผม นะครับผม การต่างๆก็จะได้เข้าใจนะครับว่าการ soft wax เคลือบสีเคลือบอ่อนนะครับไม่ว่าเคลือบอ่อนดีกว่าครับการเคลือบอ่อนก็ท่านต้องหมั่นทำหมั่นดูแลหมั่นทำอย่างนี้บ่อยๆนะครับแต่ขั้นการหมั่นทำอย่างนี้บ่อยๆมันเงาครับแล้วรถเกิดรอยขนแมวนะครับยอมรับเลยเลยว่าถ้าเป็นรถสีดำเนี่ยท่านเห็นรอยขนแมวแน่นอนครับแต่การเคลือบแก้วเซรามิกแน่นอนอยู่แล้วทำให้พื้นผิวของตัวสีเนี่ยแข็งขึ้นเวลาเราเช็ดต่างๆเนี่ย ก็จะลื่นนะครับอย่างท่านก็จะเห็นว่าเป็นสาร hydrophobic เคยเห็นไหมครับสารกลัวน้ำสารที่โดนใบบอนเหมือนใบบอนนะครับเวลาโดนน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นวงกลมใช่ไหมครับผุ่นนั้นก็จะอุ้มผุ่นลงมาก็จะไหลไหลๆอย่างเงี้ยคือจะไม่ก่อให้เกิดคราบที่ จะไปฝังตัวบนพื้นสีของตัวรถได้นะครับการเคลือบเซรามิกทำให้ปกป้องนะครับการปกป้องแต่ที่จะมาทำไม่เหมือนกันนะทั้งทั้งศูนย์คลินิคาเนี่ย เราจะไม่ได้เคลือบอย่างนี้อย่างเดียวนะครับเรามีตัวปกป้องอีกให้กับลูกค้า super hydrophobic ให้กับลูกค้า หลังจากที่การทำเสร็จขบวนการนะครับผมนอกจากเหนือจากการอบเซรามิกแล้วก็จะมีการ ลงตัวปกป้องอีกครับ นะครับผมวันนี้ก็เพื่อนๆก็จะได้เห็นนะครับความแตกต่างนะครับระหว่างการเคลือบ soft wax กับ hard wax นะครับหรือเป็นการเคลือบสีกับเคลือบแก้วเซรามิกแท้เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วอย่างสิ้นเชิงนะครับผม คือการปกป้อง การเคลือบเซรามิกให้การปกป้องนับหลายๆปีนะครับส่วนการเคลือบ เคลือบอ่อนหรือเป็นการเคลือบคือสีหรือ soft wax เนี่ยเป็นการเคลือบอ่อนนะครับจะอยู่ไม่ได้นานเวลาเราล้างรถก็จะหายไปแล้วครับเราต้องหมั่นเคลือบหมั่นดูแลเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับผมทางเราก็ตอนนี้ก็ขยายสาขาเพิ่มอีกหนึ่งสาขานะครับเป็นที่นวลจันทร์ยี่สิบสองนะครับรามอินทรานะครับผมของเราทั้งหมดก็จะมีสามสาขานะครับที่พาต้านะครับแต่พาต้าไม่เต็มระบบนะครับเต็มระบบก็จะมีที่ ปิ่นเกล้าตรงนี้นะครับ กับที่นวลจันทร์ยี่สิบสองนะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าวันนี้จะได้ให้ ข้อ คิดดีๆ หรือว่าการอยากดูแลรถเนี่ยนะครับ เป็นแบบไหนนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่ออยากดูแลรถนะครับผมสำหรับคนรักรถทุกๆท่านนะครับผมโอเคนะครับ คิดถึงครับแก้วก็อย่าลืมคิดถึงคลีนลี่คาร์นะครับ ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ